สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่ปิ๋มปิ๋มจะพาทำอ่อมฟักทองค่ะ อ่อมฟักทอง เราก็ตำเครื่องไว้เรียบร้อยแล้วนะคะนี่ หอมแดงกับตะไคร้พริกแห้ง ส่วนผสมนี่ก็มีไก่ มีเครื่องในไก่ แล้วก็ฟักทองเราหั่นไว้เรียบร้อย หั่นไว้เรียบร้อยแล้วก็มี อ่า ผงนัวจ้ะนี่ ซองเขียว ซองขาว นี่ แซ่บหลายใส่หลาย น้ำปลาร้าแล้วก็ต้นหอม ใบแมงลักนะคะ ใบแมงลัก เดี๋ยวเราจะไปคั่วเครื่องกันเลยจ้ะ เราเอา ไก่กับนี่ไปคั่วก่อนเนาะ เดี๋ยวเอาไก่เอาไปคั่วก่อน ข้างหม้อแล้วเราก็เอาไก่ลงไปจ้า เอาไก่ลงไปคั่วเลย ไก่กับเครื่องเอาไปคั่วใส่กัน คั่วเครื่องใส่กันเลยจ้า ทีนี้เราก็ใส่น้ำปลาร้าลงไป ใส่ผงนัวลงไป ทีนี้เราก็คั่วให้เข้าที่ คั่วไก่ให้สุก คั่วไก่ให้สุกก่อนนะคะเด้อ ไก่สุกแล้วเราค่อยเอาฟักทองลง แล้วเอาฟักทองลงทีนี้ คั่วให้เข้าที่เอาฟักทอง ฟักทองลงไปจ้า ฟักทองทีนี้ ออมฟักทองใส่ ไก่แล้วจ้ะ นี่ ทีนี้เราก็เอาน้ำใส่จักหน่อย น้ำใส่ลงไป น้ำใส่ลงไปแล้วจ้า แล้วเราก็เอาฝาหม้อมาปิดไว้เนาะ นี่เราก็เอาฝาหม้อมาปิดไว้ทีนี้ ฝาหม้อปิดไว้ก่อน นะคะ เราก็มาดูกัน ปิดไว้ประมาณ กาวันหม้อเดือดค่ะหม้อเดือดเราก็จัง มาเบิ่งอีกที่หนึ่งเนาะจ้ะเนาะ ให้หม้อเดือดก่อนเด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวเรา ข้างฟืนเนาะจ้ะเนาะข้างฟืนมันจังแซ่บ เราจะมาดูหม้อกันจ้ะเพื่อนๆพอเอาหอมใส่ไป อู้ ได้ที่เลย เดี๋ยวเราเอาต้นหอมใส่กัน ต้นหอมเราก็จะเอาเป็นหัวเข้าก่อนนะคะเป็นหัวหัวก่อนเนี่ย เอาที่เป็นหัวก่อนมันจะได้สุก นี่ค่ะ อ่อมไก่แบบง่ายๆของสูตรของแม่ปิ๋มเองนะคะเด้อผู้ใด ชอบก็ กดซับสไครต์ให้แม่ปิ๋มด้วยนะคะ เริ่มสุกแล้วจ้าครับ นี่แล้วก็เสร็จ เราก็เอาใบหอมใส่ใบหอมใส่นะคะเพื่อนๆ อันนี้เราก็ใส่ ต้นหอมลงไปต้นหอมลงไป อีกทีหนึ่ง <coughs> ใส่ต้นหอมลงไป ใส่ใบแมงลักลงไป นี่ค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วอาหาร อาหารเรา กินได้หลายคาบได้จ้ะนี่หม้อนี่ ได้หลายคาบ อ่าคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ อ่าเราจะไม่ได้อ่า ตอนกินนะคะเนาะ เรา คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนจ้าคลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า